อยากขายของได้ใน TikTok ต้องทำอย่างไร EP ที่ 10 จำนวนโพสต์เท่าไรดี สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตัว Infinity 88 partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok นะครับกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ วันนี้มาพูดเรื่องของการโพสต์จำนวนโพสต์นะครับ เพื่อนว่าเราจะโพสต์กันยังไงจะโพสต์จำนวนโพสต์เท่าไหร่ มาดูที่เรื่องของจำนวนเลยจำนวนเนี่ยนะครับ เราควรมีความถี่ในการโพสต์นิดนึงเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ AI มันนำส่งฟีดของคลิปเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ได้กดโปรโมทเนี่ยฟีดมันจะไม่วิ่งใช่ไหมครับ มันจะวิ่งแค่ช่วงที่เราโพสต์คลิปลงไป แล้วถ้าคลิปมันเป็นไวรัลหรือว่ามีคนดูเนี่ย โอกาสที่ฟีดจะวิ่งก็มี แต่พอเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราทำคลิปเดียว สมมุติเราทำคลิปเดียวแล้วเราโพสต์ไปแล้วเราคิดว่าคลิปเรามันจะเป็นไวรัลเนี่ย อันนี้คือผมบอกเลยว่าไม่มีทางยากมากนะครับ การที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะทำคลิปไวรัลได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย และก็ไม่ใช่ทุกคนทำได้ และคนที่เคยทำได้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคลิปนะครับ ไปสังเกตดู เพราะฉะนั้นการทำคลิปนะครับ ควรทำคลิปสม่ำเสมอครับ ต่อเนื่องนะครับ ลงในเวลาเดิมนะครับ เราเคยลง 8 โมงก็ 8 โมง 11 โมงก็ 11 โมง ลงคลิปควรลงทั้งวัน ถ้าเราเป็นสายขายทำไมถึงต้องลงทั้งวัน เพราะว่าพอเราลงเสร็จปั๊บ ถ้าคลิปมันไม่ผิดกฎชุมชน AI มันนำส่งฟีดไปอยู่ฟีดสาธารณะใช่ไหมครับ ไปส่งไปให้เพื่อนเราให้ใครรู้จักเงี้ย โอกาสที่คนเห็นมันก็จะมีนะครับ แต่ถ้าเราลงคลิปเดียวเนี่ย สมมติเราลงตอนเช้าแล้วเราหายไปเลย ก็มีคนเห็นเราแค่แป๊บเดียว แต่ถ้าเราลงทั้งวันเลยครับ เช้าวันเย็นก่อนนอน วันหนึ่งสัก 5 คลิปอะ10 คลิปอะบางคนเนี่ยก็ทำไป10 คลิปนะครับ วันหนึ่งอะสินค้าตัวหนึ่งเราจะรีวิวกี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าเลือกสถานที่รีวิว เลือกจุดรีวิว หรือเรามีสินค้าหลาย ๆ ตัวก็บนกันไป แบบนี้ แล้วก็แนะนำว่าอย่าเอาคลิปของคนอื่นมาใช้ อย่าเอาคลิปของคนอื่นมาตัดต่อมารีรัน โดยเฉพาะคลิปที่เป็นของเพื่อนบ้านอ่ะไม่แนะนำเลยนะครับทำเองดีกว่าทำเองขายได้ดีกว่าครับ แล้วก็สังเกตคนที่ทำคลิปเองส่วนใหญ่ตอนนี้ AI นำส่งมาก โดยเฉพาะการที่เราเอาคลิปมาตัดเป็นตอนๆแล้วก็มาพูดเองเนี่ยเห็นไหมครับ เราเข้าไปดูในคลิปแรงบันดาลใจใน TikTok สิ ส่วนใหญ่เป็นเสียงคนพากย์เองหมดเลย เพราะฉะนั้นการทำคลิปนะครับ กี่คลิปดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าควรโพสต์ให้ได้ทั้งวันเนาะวันหนึ่งสัก 5 คลิป 10 คลิปแล้วแต่เอาความขยัน แรกๆเราทำให้ได้ประมาณแบบนี้นะครับ ควรทำคลิปช่องตัวเองเนี่ยให้มันวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ AI นำส่งนะครับ แล้วก็โพสต์ตอนไหนโพสต์ตอนไหนก็ได้ครับ ขอให้ฟีดมันวิ่งเถอะนะครับ แล้วก็โพสต์ให้มันห่างกันสัก 2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็จะมีโอกาสทำให้มีคนเห็นเรามากขึ้น แล้วถ้าคลิปไม่ผิดกฎชุมชนเนี่ยมันโดนนำส่งแน่นอน โอกาสที่เราจะขายได้ก็จะมีเนาะนะก็เอาไปลองทำดูแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะ ก็มาตามชมในไลฟ์สดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ